มโอ้โหเนื้อแน่นๆเลยนะครับวางบนแล้วมีพริกทอดลงด้วย นะครับตัวใหญ่ๆเลยเนาะสี่ตัวเลยนะ สวัสดีครับเพื่อนวันนี้เราก็จะได้ปลาส้มมาแบบนี้เลยนะครับ อืม เราชุบแป้งเนาะวันนี้ มีแป้งมีไข่ด้วยปลาส้มของเรา แม่ครัวของเรานะครับแม่ครัว แม่ครัวของเรา ครับอืมตัวใหญ่นะครับโอ้โห ปลาส้มจากครัวสวีนะครับตัวใหญ่ๆเลยเนาะสี่ตัวเลยนะ
อันนี้ไม่ค่อยเห็นเติมมาลงอะไรเลย
อืม ก็จะทอด เราจะมี พริกแห้งลงไปด้วยนะครับเพื่อน เราจะมาโรยกันเลย อ่า ครับอ่ะโรย แล้วนะครับปลาส้มของเราก็จะโรย อืม สวัสดีครับตอนนี้เราก็จะมากินปลาส้มกันนะครับหลังเราจากเราทำเสร็จแล้ว มีพริกทอดหอมเจียวนะครับหนูตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิมเลยนะครับ อืมโอ้โหเนื้อแน่นๆเลยนะครับ เนื้อแดงๆอย่างนี้เลยนะครับ วางบนเรามีพริกทอดลงด้วย มีพริกทอดลงแบบนี้เลยเนาะเราจะชิมให้ดู เดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อย อย่างนี้เลยนะฮะ อืมอืม เปรี้ยวกำลังดี อร่อยมาก แล้วก็จะมีผักแกล้มเนาะ อืม อืมทีเลย อืม เดี๋ยวดูอีกสักคำเดี๋ยวให้ดูตรงไข่ เราจะกินกับข้าวมันไปด้วยเนาะมีข้าว มีข้าว ข้าวลงไปด้วย อืม อย่างนี้เลยนะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยปลาส้มนะครับ ใส่พริกแห้งไปหน่อย อืม อร่อยมาก เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่วันนี้สวัสดีนะครับ